สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พันธุ์ไผ่สะดิ้งพร้อมปลูกแล้วนะครับ ชุดนี้พร้อมปลูกแล้วนะครับ ชุดงามของผมชุดนี้ สวยมากๆนะครับ สวยมากๆเลยนะครับท่านที่สนใจต้นพันธุ์ สนใจความสวยสนใจความแข็งแรงในเรื่องของรากเต็ม คุยกันได้เลยนะครับโทรมาคุยสอบถามรายละเอียดกันได้เลยครับ ต้นพันธุ์สวยๆต้นพันธุ์ที่ปลูกแล้ว ก็ดูแลให้กันไปนะครับ ดูแลว่า ไม่ต้องทำให้ถุงมันแตกนะครับเพียงเราฉีกถุงออกแล้วก็ลงปลูกได้เลยไม่ให้ดินเขาข้างในมันแตก และเราก็ปลูกได้เลยนะครับมีปัญหาก็คุยกับผมเลยว่า ต้นนี้ไม่แข็งแรงนะครับรากไม่สมบูรณ์ มีปัญหาตรงนี้นะครับสูญเสียกี่ต้นอะไรก็ว่ามาคุยกันมาได้เลยแล้วก็ยินดีเคลมให้ทุกต้นด้วยสำหรับท่านที่จะปลูกนะครับยินดีเคลมให้ทุกต้นยินดีพูดคุยให้คำแนะนำตลอดนะครับระยะยาวๆมีปัญหาเรื่องการดูแลมีปัญหาเรื่องการจัดการลำจัดการกอจัดการน้ำคุยกันได้ตลอดนะครับโทรสายตรงหรือแอดไลน์มาคุยกันได้ตลอดเลยนะครับ 0939654964 สอบถามรายละเอียดหรือว่าพูดคุยกันยาวๆทางไลน์ได้เลยนะครับ ท่านที่เข้าไปชมทางกานต์ แสงทองมีเดียทาง YouTube นะครับแล้วก็กานต์ แสงทองมีเดียทาง Facebook นะครับก็ยินดีคอมเมนต์ใต้คลิปบอกเล่าบอกกล่าวกันมาได้เลยครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับยินดีดูแลตลอดนะครับดูแลให้คำแนะนำตลอดนะครับมีประสบการณ์ดีๆก็แบ่งปันผมบ้างกันแล้วกันสำหรับท่านที่ปลูกแล้วมันทำอะไรให้เราเรียนรู้อะไรได้หลายๆอย่างประสบการณ์ที่เราปลูกนะครับนั่นคือประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับการที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆได้ด้วยนะครับท่านมีประสบการณ์ดีๆก็แบ่งปันผมด้วยกันแล้วกันสำหรับท่านที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการปลูกไผ่ยินดีที่จะให้คำแนะนำยินดีที่จะพูดคุยกับท่านนะครับเพียงท่านโทรมาหรือแอดไลน์สายตรงมาก็ได้นะครับ 093 965 4964 ครับ